สวัสดีครับ วันนี้นะครับพ่อค้าขายน้ำส้มช่างลับมีดมือหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ก็จะมาแนะนำนะครับภาษาเขมรพื้นถิ่นไทยนะครับ วันนี้นะครับขอนำเสนอคำว่า ขมาด ขยมนะครับ ขมาด หรือว่าคำว่าผม หรือว่าคำว่าขยมหรือกระผมนะครับ ก็ใช้นะครับในการพูดนะครับแนะนำตัวเองนะครับ กล่าวถึงตัวเองนะครับ ก็เป็นคำพูดที่ใช้นะครับ เป็นคำพูดนะครับที่แทนตัวเองนะครับสำหรับผู้ชายนะครับ ก็ใช้คำว่าขมาดหรือขยมนะครับ คำถัดไปนะครับ คำถัดไปนะครับ คำว่า ขมาดชมวแปลว่า กระผมชื่อนะครับ ก็เป็นการใช้นะครับในการ พูดกล่าวถึงชื่อตัวเองนะครับ แนะนำตัวเองของฝ่ายชายนะครับ ก็ใช้คำว่าขมาดชมวนำหน้านะครับ คำถัดไปนะครับคำว่าโมปินานะครับ หรือว่าจะแปลเป็นไทยว่าไปไหนมานะครับ ใช้สำหรับการถามไทยนะครับ ว่าไปไหนมาไหนยังไงนะครับ เป็นคำง่ายๆนะครับ ถามว่าไปไหนมาโมปินา ถัดไปนะครับ ก็ นองเตานานะครับ หรือว่า จะไปไหนนะครับใช้สำหรับคำถามนะครับ ประโยคคำถามนองเตานานะครับ ก็ถามว่าจะไปไหน ชอบ ไลค์ กดติดตามได้นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง YouTube นะครับ อันนี้นะครับขอบคุณครับ